ฮะเมื่อสักครู่คุณหมอสัตวัฒน์ใช่ไหมคุณไม้วฤธนะครับก็ทางด้านของผู้กำกับคนสวยอย่างพี่ติ๊กวศินีเนี่ยก็มีการเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดย้อนหลังนะฮะวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ กันยายน ถือเค้กมาเป่าให้คุณไม้เลยจ้า
ค่ะ
ซึ่งสังเกตได้ว่าคุณไม้งงของผมเหรอ คือเจ้าตัวมีการให้สัมภาษณ์ว่าคือรู้สึกว่ามันผ่านวันคล้ายวันเกิดของตนมาสักพักหนึ่งแล้วอะตอนแรกถามเค้กผมเหรอ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเขาไม่ได้เกิดวันนี้เกิดเกิดก่อนหน้านี้
ใช่ไม่ได้คิดมาก่อนเลย
เออๆ
ถูกเกิดมา
โอเค
ยี่สิบสี่ กันยายนเนี่ยคุณเขาไม่คิดว่าจะมีการเซอร์ไพรส์ย้อนหลังแบบนี้
ค่ะๆ อา
แล้วก็ดีใจมากๆ ตื่นเต้นเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณพี่ชอตที่ให้โอกาสนะครับ ได้กลับมาร่วมงานกับอมรินทร์ทีวีครั้งแรกด้วยอ่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังครับ
เซอร์ไพรส์จริงครับคือคือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้มันเลยวันเกิดผมมาแล้วผมก็คิดว่าเออเราเราเรามาเวิร์กช็อปนะวันนี้แต่ปรากฏว่ามีคนเอาเค้กเข้ามาผมก็นึกว่าเฮ้ยวันเกิดใคร จนพี่ติ๊กมองมองมาว่าอ้าวของผมเหรอเอออะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับดีใจขอบคุณทีมงานครับผมก็เป็นเป็นงานแรกที่มาทำงานกับทางอมรินทร์เนาะแล้วก็มาถึงก็ช่วงวันเกิดพอดีก็มีเค้กให้ก็ดีใจปลื้มใจมากครับขอบคุณมากครับก็ก็ต้องขอบคุณทางพี่ชอตเนาะที่ที่ที่ให้โอกาสผมได้มาเล่นก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นผมตื่นเต้นอะคือหมายถึงว่าเป็นงานแรกที่เราเราออกมาเป็นนักแสดงอิสระเนาะก็ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราก็มาลองหามาลองค้นมาลองเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับผมถึงจะมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ